สวัสดี FC ช่องจ่าพันขาประจำสำหรับวันนี้มาพูดถึงเรื่องเขียงที่ใช้ทำกับข้าวมันแตกมันชำรุด และมันต้องการซ่อมแซมถ้าเกิดใช้ไปนานๆจะทำให้เขียงนั้นแตกหัก เรามีวิธีการซ่อมที่จะประหยัดเงินในการที่ไม่ต้องซื้อเขียงใหม่นะครับสำหรับวิธีการนั้นไม่ยุ่งยากก็พร้อมแล้วเราไปรับชมกันเลยครับ นี่นะครับเป็นเขียงที่ใช้ทำกับข้าวมาระยะเวลาหนึ่งแล้วเกิดแตกแบบนี้นะครับถ้าหากเราไม่ทำการซ่อมแซมและเราใช้งานไปโดยการอาจจะกระทบกระแทกก็จะทำให้เขียงของเราแตกหักแตกครึ่งได้และก็ต้องเสียเงินซื้อใหม่สำหรับวันนี้ช่องจ่าพันขาประจำมีวิธีการซ่อมมาให้ท่านผู้ชมเพื่อท่านผู้ชมนำไปใช้ประโยชน์สำหรับอุปกรณ์ที่เราจะใช้ทำการซ่อมแซมเขียงเราต้องหาเศษไม้ที่มีลักษณะเท่ากับรอยแตกที่ใกล้เคียงกับรอยแตกที่เราจะใช้ไม้แบบนี้ทำการสอดใส่ลงไปกับเขียงในรอยที่แตกร้าวให้มีลักษณะเท่ากันแบบนี้นะครับเมื่อเรารู้แล้วว่าจะต้องทำการซ่อมแซมเขียงบริเวณตรงจุดนี้เราก็ทำความสะอาดภายในเขียงก่อนเลยครับเอาเศษต่างๆที่ยัดอยู่ในร่องเขียงเอาออกมาเลยครับใช้ไม้ลูกชิ้นหรือเศษไม้ทำการเขี่ยเขียงที่เราใช้งานมานานมันก็จะมีเศษต่างๆไปอุดอยู่ตามร่องที่แตก เมื่อเราทำความสะอาดเสร็จเรียบร้อยเรานำเศษไม้ที่เราเตรียมไว้มาใส่ตามร่องรอยแยกที่แตกแบบนี้นะครับใส่ลงไป โดยไม่ต้องให้ขอบเศษไม้เกินบริเวณรอยแตกแยกตรงนี้ เศษไม้เราก็ใส่ให้เท่ากับรอยแตก แบบนี้ เพื่อ เพิ่มความแข็งแรงให้เขา เรานำไม้เศษไม้ใส่ไปเรียบร้อย เมื่อท่านผู้ชมได้แบบนี้แล้ว ต่อไป เราก็นำ ขี้เลื่อย นี่นะครับ กับ กาวร้อนที่จะใช้เป็นส่วนผสมในการที่เราจะทำการ อุดรอยแตก บริเวณตรงนี้ หลังจากนั้น เราก็นำขี้เลื่อยมาใส่บริเวณตรงรูรอยแตก เป็นขี้เลื่อยละเอียดที่หาได้ ทั่วไป เมื่อเราใส่ขี้เลื่อยลงไป ที่รูแล้วเราก็นำกาวร้อน มาทำการหยอด หลังจากนั้นใส่ขี้เลื่อยลงไปอีกครั้งหนึ่ง ใช้กาวร้อนหยอดอีกหนึ่งครั้ง เมื่อด้านหน้าเขียงเสร็จเรียบร้อยแล้วก็ปล่อยให้กาวแห้ง เรามาทำอีกด้านหนึ่งครับ ทำเหมือนกันโดยใช้ขี้เลื่อย ใส่ลงไป เสร็จแล้วใส่กาวร้อนลงไปเลยครับ เอาขี้เลื่อยทับลงไปอีกชั้นหนึ่ง เมื่อเราทำ ด้านหน้าด้านท้ายเรียบร้อยแล้ว เราก็มาใส่ ขี้เลื่อย บริเวณ ตรงด้านข้างนี้ครับโดยเรา นำสกอตเทปที่เราแปะไว้ออก และใช้ขี้เลื่อยเหมือนกันครับ นี่นะครับท่านผู้ชมเมื่อกาวที่เราติดกับขี้เลื่อยแห้งแล้วเราก็นำกระดาษทรายมาขัดผิว เพื่อให้เรียบเหมือนกับหน้าเขียงของเรา นี่นะครับหลังจากที่เราขัดกระดาษทรายเรียบร้อยขี้เลื่อยที่เราขัดออกไปก็จะกลมกลืนกับเขียงและเรียบแบบนี้ทั้งด้านข้างและด้านหลังที่เราอุด ด้วย ขี้เลื่อยไว้ ได้แบบนี้เลยครับ ก็เป็นวิธีการง่ายๆที่เราใช้ในการซ่อมเขียง เขียงที่แตกร้าวเราซ่อมได้แบบนี้ก็จะช่วยประหยัดเงินและใช้ไปได้อีกนานสำหรับคลิปนี้คงจบเพียงเท่านี้ถ้าคิดว่าคลิปนี้มีประโยชน์ จ่าพันขาประจำฝากช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ช่อง จ่าพันด้วยนะครับเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ